นะครับ หลังจากเรา ชัยยาทีมนะได้รื้อออกมาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ เครื่อง โคมัสุ PC 120-3 นะครับ 6D95 นะครับ นี่ครับผลเป็นอย่างนี้นะครับ มีไอออกท่อระบายนะครับ แล้วก็ ออกไม้วัดนะครับ เราต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับหนึ่งเลยนะครับ แหวนหักนะครับสองลูกสูบแตกนะครับ แตกเกือบ แหวนหักเกือบทุกลูกนะครับ ลูกสูบมีรอยเบียดนะครับ แสดงว่า เราต้องหาสาเหตุให้ได้ว่ารถเกิดจากอะไรนะครับ นี้ก็สรุปได้ว่า ความร้อนในห้องเครื่องสูงนะครับ เลยทำให้ ลูกสูบเนี่ยแตกร้าวนะครับเกิดการรัดตัวของเสื้อสูบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปไล่ว่าทำไมรถมันถึงร้อนนะครับ ก็มารู้สาเหตุก็คือ การเติมน้ำนะครับ การเติมน้ำอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าคนขับนะครับ ไม่ละเอียดในการเติมน้ำ หม้อน้ำนะครับ ใช้น้ำจาก ลำคลองมั่งจาก เทือกสวนไร่นามั่งครับ เติมไปมันก็เลยเกิดปัญหาเป็นสนิมใน oil cooler นะครับ แล้วก็มีการอุดตันในระบบหลอดหล่อเย็นของหม้อน้ำนะครับ นี่ครับสนิมเต็มเลยครับ เกิดกลางเลย ทำให้ความร้อนสูงนะครับ ก็เลยทำให้แหวนหักลูกสูบแตกนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปแก้ด้วยหนึ่งนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ สองถ้าล้างไม่ได้นะก็ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ สองก็ต้องเปลี่ยนแหวนเปลี่ยน แหวนเป็นลูกสูบใหม่นะครับ ก็ มีเท่านี้แล้วครับ อาการนะครับชัยยาทีมนะครับ จัดไปนะครับ สวัสดีครับ